การเคลื่อนที่หรือการเคลื่อนไหวของคนเราไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งหรือการยกแขนยกขาเป็นการทำงานร่วมกันของกล้ามเนื้อโครงร่างกับกระดูกและข้อต่อซึ่งการเคลื่อนที่และการเคลื่อนไหวดังกล่าวถูกควบคุมโดยระบบประสาท กล้ามเนื้อทำงานอย่างไร กล้ามเนื้อทำงานด้วยการหดตัวเป็นผลให้เกิดการเคลื่อนไหวและการเคลื่อนที่เช่นการกรอกในตาการงอแขน การเดิน โดยมัดกล้ามเนื้อที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวจะทำงานร่วมกันเป็นคู่และทำงานตรงข้ามกัน เรียกว่าทำงานแบบแอนตาโกนิสต์กัน กล่าวคือเมื่อมัดหนึ่งทำงานอีกมัดหนึ่งก็จะไม่ทำงาน ที่ปลายกล้ามเนื้อแต่ละมัดจะเป็นเอ็นซึ่งไปยึดกับกระดูกอีกที ในกรณีที่เรางอแขนเข้ากล้ามเนื้อไบเซปหดตัวขณะที่กล้ามเนื้อไตรเซปคลายตัว ทำให้แขนงอเข้า โดยมีข้อต่อชนิดบานพับที่ข้อศอกเป็นจุดหมุนหรือจุดฟัลครัม ในทางตรงข้ามเมื่อเหยียดแขนออกกล้ามเนื้อไตรเซปหดตัวและกล้ามเนื้อไบเซปคลายตัว ปลายทั้งสองด้านของกล้ามเนื้อจะยึดอยู่กับกระดูกหรือข้อต่อการเคลื่อนไหวจะเกิดที่ปลายด้านเดียวโดยปลายอีกด้านจะอยู่กับที่ปลายกล้ามเนื้อด้านที่ติดกับกระดูกที่เคลื่อนไหวเรียกว่าด้าน insertion ส่วนปลายที่ติดกับกระดูกที่อยู่กับที่เรียกว่าด้าน origin ในกรณีที่งอแขนเข้าด้าน insertion คือด้านที่ยึดกับกระดูก radius ที่แขน และด้าน origin คือด้านที่ยึดกับกระดูกไหปลาร้าตรงหัวไหล่ กล้ามเนื้อโครงร่างแต่ละมัดประกอบด้วยเซลล์กล้ามเนื้อที่มีขนาดยาวหลายเซลล์ ยาวตลอดมัดกล้ามเนื้อ แต่ละเซลล์มีหลายนิวเคลียส เกิดจากการรวมกันของเซลล์ในตอนเริ่มแรก เนื่องจากลักษณะเซลล์กล้ามเนื้อเป็นเส้นยาว เราจึงเรียกว่าเส้นใยกล้ามเนื้อ เส้นใยกล้ามเนื้อแต่ละเส้นประกอบด้วยเส้นใยกล้ามเนื้อเล็ก หรือไมโอไฟบริล แต่ละไมโอไฟบริลประกอบด้วยเส้นใยกล้ามเนื้อฝอย หรือไมโอฟิลาเมนต์ ซึ่งเป็นโปรตีนสองชนิด ได้แก่ชนิดหนาคือไมโอซิน และชนิดบางคือแอคทิน เรียงซ้อนกันแบบไม่ทับกัน เมื่อมองดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ เห็นเป็นลายทึบและจางสลับกันไป ด้วยเหตุนี้เราจึงเรียกกล้ามเนื้อที่เห็นว่า กล้ามเนื้อลาย บริเวณที่เป็นลายทึบเรียกว่าแถบ A หรือ A band ประกอบด้วยเส้นใยไมโอซินและแอคทิน ตรงกลางแถบ A เป็นแถบจาง มีเฉพาะเส้นใยไมโอซิน หรือบริเวณ H หรือ H zone เส้นกึ่งกลางของบริเวณ H คือเส้น M ระหว่างแถบ A เป็นแถบจาง ที่เรียกว่าแถบ I หรือ I band ประกอบด้วยแอคทินเพียงอย่างเดียว กลางแถบ I จะถูกแบ่งโดยเส้น C หรือ C line บริเวณที่อยู่ระหว่างเส้น C สองเส้นคือหนึ่งซาโคเมียร์ซึ่งเป็นหนึ่งหน่วยพื้นฐานของเซลล์กล้ามเนื้อทำหน้าที่ในการหดตัว เมื่อกล้ามเนื้อหดตัว จะเกิดการเคลื่อนของเส้นใยแอคทินและไมโอซิน ดังที่เห็นจากภาพ เมื่อกล้ามเนื้อเริ่มหดตัว แอคทินถูกดึงเข้าด้านใน จะดึงเอาเส้น C เข้ามา ทำให้ซาโคเมียร์สั้นลง ส่งผลให้แถบ I และ H zone แคบลง แต่ความยาวของแถบ A ไม่เปลี่ยนแปลง ทั้งแอคทินและไมโอซินมีความยาวคงที่ เมื่อกล้ามเนื้อหดตัวเต็มที่ ซาโครเมียร์สั้นลงจนแถบ H zone หายไป เนื่องจากเส้นใยแอคทินเลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางของซาโคเมียร์ การเลื่อนของเส้นใยกล้ามเนื้อฝอยนี้ เป็นไปตามทฤษฎีการเลื่อนตัวของเส้นใยกล้ามเนื้อฝอย หรือ sliding filament theory แอคทินเลื่อนเข้าไปได้อย่างไร อธิบายได้ง่ายๆก็คือ การที่แอคทินเลื่อนเข้าหากันได้ อธิบายได้ด้วยปฏิกิริยาระหว่างโมเลกุลของแอคทินกับไมโอซิน โดยขณะที่กล้ามเนื้อยังไม่หดตัว โมเลกุลของแอคทินและไมโอซินยังไม่เชื่อมต่อกัน ส่วนหัวของไมโอซินจับอยู่กับ เอ ที พี และอยู่ในสภาพของโครงร่างของพลังงานต่ำ เมื่อถูกกระตุ้น ส่วนหัวของไมโอซินจะสลาย เอ ที พี ให้เป็น เอ ดี พี และ พี ไอ หรือ Inorganic Phosphate พลังงานส่วนหนึ่งจากการสลาย เอ ที พี จะถูกถ่ายทอดให้กับโมเลกุลของไมโอซิน เปลี่ยนไปอยู่ในสภาพโครงร่างพลังงานสูง หัวไมโอซินเข้าเชื่อมต่อกับแอคทิน สร้างเป็นสะพานเชื่อมหรือ cross bridge ส่วนหัวของไมโอซินจะโค้งงอไปทางด้านหาง ดึงแอคทินที่เชื่อมต่ออยู่เข้าสู่ศูนย์กลางของซาโคเมียร์ การเชื่อมต่อระหว่างไมโอซินกับแอคทินจะหลุดจากกันเมื่อ เอ ที พี ตัวใหม่เข้าจับกับส่วนหัวของไมโอซินคืนสู่ระยะพัก ซึ่งพร้อมจะทำปฏิกิริยารอบต่อไป ดังนั้นจะเห็นว่าหลังจากที่กล้ามเนื้อหดตัวแล้ว ถ้าไม่มี เอ ที พี ตัวใหม่มาจับกับไมโอซิน หัวไมโอซินก็จะไม่หลุดออกจากจุดเชื่อมต่อกับแอคทิน ทำให้กล้ามเนื้อหดตัวอยู่ตลอด เกิดสภาพกล้ามเนื้อเกร็ง เช่น กรณีการเกิดตะคริว กลไกการเกิด cross bridge ระหว่างแอคทินและไมโอซิน บนโมเลกุลของแอคทินมีตำแหน่งที่จะจับกับไมโอซิน กล้ามเนื้อที่อยู่ในระยะพัก ตำแหน่งนี้จะถูกปิดกั้นด้วยโปรตีนที่มีลักษณะเป็นเส้นยาวเรียกว่าโทรโปไมโอซิน โดยมีโปรตีนอีกชนิดหนึ่งเรียกว่าโทรโปนิน เป็นตัวควบคุมตำแหน่งของโทรโปไมโอซินอีกทอดหนึ่ง ไมโอซินจะจับกับแอคทินเกิดเป็น cross bridge ได้ ตำแหน่งบนแอคทินที่จะจับกับไมโอซินนี้ต้องเปิดออก ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อมีแคลเซียมเข้าจับกับโทรโปนินที่ตำแหน่งจับแคลเซียม หรือ calcium binding site เมื่อมีแคลเซียมเข้ามา กลุ่มโทรโปนินก็ผละออกไปจับกับแคลเซียมแทน ทำให้เส้นโทรโปไมโอซินเคลื่อนออก และจุดของแอคทินที่จะให้ไมโอซินเชื่อมต่อเผยออก และสามารถจับกับไมโอซิน ทำให้เกิดการเลื่อนของแอคทินตามมา เมื่อระดับแคลเซียมลดลง บริเวณเชื่อมต่อก็จะถูกปิดอีก การหดตัวก็สิ้นสุดลง แล้วแคลเซียมมาจากไหน กล้ามเนื้อโครงร่างจะหดตัวได้โดยคำสั่งจากระบบประสาท เมื่อเซลล์กล้ามเนื้อถูกกระตุ้น กระแสประสาทจะกระตุ้นให้แคลเซียมหลั่งออกมา จากเอนโดพลาสมิกเรติคูลัมของเซลล์กล้ามเนื้อ ซึ่งเอนโดพลาสมิกเรติคูลัมของเซลล์กล้ามเนื้อ จะเรียกชื่อเฉพาะว่า ซาโคพลาสมิกเรติคูลัม เมื่อแคลเซียมไปจับกับโทรโปนิน ทำให้โทรโปไมโอซินเลื่อนเปิดตำแหน่งบนแอคทินที่จะจับกับไมโอซิน ทำให้แอคทินถูกดึงสู่ศูนย์กลางของซาโคเมียร์ โดยใช้พลังงานของ เอ ที พี ดังกล่าวมา แล้วแคลเซียมจะถูกปั๊มกลับสู่ซาโคพลาสมิกเรติคูลัม และโทรโปไมโอซินเลื่อนกลับไปปิดจุดเชื่อมต่อไว้ กลับสู่สภาพที่กล้ามเนื้อคลายตัวเช่นเดิม กลไกการหดตัวของกล้ามเนื้ออีกสองชนิดคือกล้ามเนื้อหัวใจและกล้ามเนื้อเรียบก็มีหลักการพื้นฐานนี้เช่นเดียวกับการหดตัวของกล้ามเนื้อโครงร่างคือใช้พลังงานจาก เอ ที พี และใช้แคลเซียมเช่นกันแตกต่างกันบ้างในรายละเอียดและไม่อยู่ในอำนาจของจิตใจ สรุป การเคลื่อนไหวและการเคลื่อนที่เกิดจากการทำงานของกล้ามเนื้อโครงร่างที่ยึดกับกระดูกโดยใช้พลังงานและมีแคลเซียมเข้ามาเกี่ยวข้อง มีคำสั่งจากระบบประสาทมาควบคุมมีการเลื่อนของเส้นใยกล้ามเนื้อฝอยเป็นไปตามทฤษฎี Sliding Filament Theory จึงทำให้ร่างกายเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวได้ตามที่เราต้องการ คำที่ควรทราบ เส้นใยกล้ามเนื้อ muscle fiber เส้นใยกล้ามเนื้อเล็ก myofibril เส้นใยกล้ามเนื้อฝอย myofilament ไมโอซิน แอคติน ซาโคเมียร์ สะพานเชื่อม cross bridge ทฤษฎีการเลื่อนตัวของเส้นใยกล้ามเนื้อฝอย sliding filament theory โทรโปไมโอซิน โทรโปนิน